ADC สามตัวเนี่ยอะไรเดี๋ยว
NS1 กับ NLG ดีกว่า
โยซือสวัสดีครับผมสู่ช่องจ่าเมแคสเตอร์นะครับ
แล้วอะไร ADC สามตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ก็อยู่กับเกม
ประจำเลนกันดีกว่า
ก็โคตร
ROV ไอนา of
ปัด
go go go
Honor กับ ROV Review Skin
เท ขี่รถด้วยดิ
WaVe Flame Yena นั่นเองนะครับผมเนาะ
เออเจมส์ ขึ้นไป
ซึ่งนะครับผมเนาะผมได้ทำการยืม ID จาก
นั่งซ้อนท้าย
เพื่อนของผมมานะครับผมเพราะว่าเขาเติม
เกมมึงต้องไปอ่านแพทได้แล้วว่า
แบบถาวรนะไม่ได้สุ่มเนาะก็เลยมาทำการรีวิว skin แล้วก็ให้เพื่อนผมเล่นนาคอส
carry ควรอยู่ยังไงอะ ไอเอาควรอยู่ยังไง
Dimension Breaker
ไปอ่านแพทแล้ว
ID ของผมนั่นเองนะครับผมเนาะ
เราต้องไปอยู่กับเธอ
ก็นะผมเล่นกับอาร์ตี้
ก็อยู่
NLG
กับใครก็ได้แล้วแต่จะลงมาหรือ
อีกแล้วนะครับผมเนาะก็
ไปช่วย
มาเล่นด้วยกัน 5 คนนั่นเองนะครับ
ไปช่วยพี่ก็ได้แล้วแต่เลย
มาเจอกับเทลแอนนานั่นเองนะครับผมแล้วรู้สึกว่าทาง blue buff เนี่ยวอลขาดเหมือนน่าจะ roam นะ
รอจบก่อน
จังหวะนี้มาป่วน buff นิดนึงครับผมเนาะโอ
รอไม่ทัน
อยากดู
เค มาจังหวะนี้รอเวล2สักแป๊บหนึ่งครับผม
มึงแฟดมายิงเลยเหรอวะ
โอเค เทลจ๋าเอ้ยเดี๋ยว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 ไอวอลขาดมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เตกุนาไซแล้วปิดป้อมด้วยจังหวะนี้โอ้โหแล้ว
นี่มึงแฟดมายิงเลยเหรอ
flicker โยจังหวะนี้คุณเทลยังไม่เตกุนา
โดนแล้วมั้งนะ
ตายอยู่
ไซ ตายไหมนั่นน่ะโอ้ไม่ตายครับผม
ตายไหมไม่ตาย
แม่โดน first blood คนแรกเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โหวอลขาดลงนี่มัน เอามาหินซะจริงๆ
มาดูกันดีกว่าว่ากี่คลิปได้
มาครับผมเนาะก็ skin ยีน่านะผมก็ตอนนี้นะผมขายอยู่ที่
นะ น่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งแล้วก็ไปเลยอะ
699 คูปองนะครับผมเนาะไปซื้อได้นะ
อืม
คลิปคลิปคลิป
ผมเนาะ ก็ skill effect ต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะผมนี่คือ skill ที่2นะผมก็จะเป็นแบบบรรเลงเพลงตึงๆๆเหมือนลำโพงบลูทูธนั่นเองนะผมส่วน
เอาไอ้เหี้ย
skill หนึ่งจะ
เอาหวานเอา
ฟันไปฟันมานะผมมีแบบแสงเอฟเฟกต์สีส้มดำนั่นเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวรอดู ulti ช่วงเลเวล4แล้วกันนะครับผมเรามาตรงเลนกลางสักแป๊บหนึ่งครับผม
ปึ๊บ ปัง
อืม
อุ้ยฮายาเตะครับผม ไอ้ก๊อฟโดนใบท่ามาแล้วโอเคมาเคลียร์กลางนิดนึงครับผม
เมื่อกี้ใครตีได้อ่ะ
รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามมันมี
เราได้
ADC 3 ตัวเลยโคตรเยอะเลย
อ่ะ
ได้มาเท่าไหร่วะ 150 ป่ะ
<laughs> เยอะจริงๆ มาโอเคครับผม
ได้100
ข้างล่างก่อนแป๊บ
คุณโฮชินะผมโฮชิเขาเล่น ID ผมนะ
เฮ้ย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  เออระเบิด
แล้วผมก็เล่นของ ID โฮชินั่นเองนะผม
มากันเร็วยิบหายเลยไอ้เหี้ย
มา โอเคไปเคลียร์ข้างบนหน่อยละกันจังหวะนี้เวล4แล้วผมเมื่อเวล4ผมจะควงเป็นลำเรามาลำวงครับเดี๋ยวเราดูจังหวะนี้ครับผมแล้วจังหวะนี้ล้วงไป
พี่กำลังไป อุ้ยพอ
โอ้มันมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
จังหวะนี้กดควงไปจังหวะนี้แล้วลำเรามาลำวงไปแล้วเรามีเพลงแบบบรรเลงเพลงแต่ว่าไม่ตายครับผมอะไรครับเนี่ยรอดได้ยังไงวะ
ทำไมมันรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้วะไอ้สัตว์มันพุ่งมาแบบไม่ลังเลเลย
<laughs> รอดได้ยังไงวะนั่นน่ะ อือหือพารอดมาจากไหน คือ ulti นะผมโควงอย่างนี้คือแบบจะมีแบบร่าง stand มาแล้วก็ skill หนึ่งของผมก็คือเป็นแบบ
เหี้ยเกินพุ่งมาอย่างเงี้ย
เพลงเวลากดฟังเพลงใช่ไหมก็จะมีแบบเสียงบรรเลงเพลงอย่างนี้ แต่ตอนนี้ครับไอ้ไบโตกับทางวอลขาดโอ้ย
ไปกลาง
อะไรครับเนี่ยมาทำไมไอ้บ้านน่ะระนวลน้องสลับเลยแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
มา ของใครก็ได้ไหมมา
งานหยาบผมนะครับจังหวะนี้ มาครับเช็คนิดนึงอุ้ยถุงมือเกือบโดนบน3 ตัวครับจังหวะ
เทสลา อยู่นี่ไง
อ่าอยู่บนสูง
นี้ skill effect สวยงามมากผมเนาะก็ใครอยากจะแบบครอบครองแล้วผมไปซื้อได้นะครับผมเนาะ
มากันเป็น เลยเว้ย
สวยงาม
ล่าง
เฮ้ย
มากจริงๆ
ADC
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยว
สองตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีตัวลิลีน่า
ล่างตัว
เข้าไปหานาคอไม่ใช่เหรอไอ้ดี
หรือ ติวเซียนกับซีเนเทียอีกนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวรอก่อนหกวิ
ล่างมีสอง carry
ก็นั่นแหละครับไปอุดหนุน
รอหกวิแป๊บ
ทุเรศไอ้เหี้ย
RV เว็บเฟรมได้หรือเว็บเฟรมเอ้ยหรือเว็บตัวละครอื่นๆอีก3 skin ได้นะครับผมเนาะ โอเค เรามาทำการช่วย โฮชีนิดนึงครับผม
เอซูหายไปไหนไม่รู้ครับหาตัวไม่เจอ
ลองตกหัว
โอเค แต่ตอนนี้ครับจังหวะนี้วอลขาดขึ้นมาตกโดดตกไปนะครับผมยังไม่ตายผมจังหวะนี้แล้วเข้าไปได้ป้อมแต่ว่ามันรอดได้ยังไงวะเนี่ยแล้วมันปิดป้อมแล้วไบโตจังหวะนี้เข้าไปแล้วลำเรามาเราบุ้งแล้วไม่ดูกันชนแล้วโซรีเทิร์นจังหวะนี้ก็คงน่าจะตายเร็วๆนี้แหละ
เขาเตรียมดาร์กันอยู่อ่ะเขาเตรียมดาร์กันอยู่อ่ะ
ตายแล้ว
เลือดขนาดนั้นก็ต้องตายแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยเกือบแตกแต่ว่าครับตายไหมนั่นน่ะ
โอ้เสียแฟด
เรียบร้อยครับโอ้ยตายอยู่ครับผม
โอเคเสียแฟดก็ไม่เป็นไร
โอเค เอ้ยเอาซ้ายมีหนึ่งตัวครับผมวอลขาดเอานาคอสกับทางอายะผมจังหวะนี้เข้าไปลงป้อมจังหวะนี้แต่ว่าครับ ยังไงจะรอดหรือไม่รอดอยู่แล้วครับเพราะมีอายะหนึ่งตัว <laughs> ที่กำลังครอบครองหลังอยู่แต่ตอนนี้เข้าไปงัดจังหวะนี้และเก็บคิวของทางวอลขาดเป็นที่เรียบร้อย
อย่างไรก็ได้
สุดๆครับ
ไอ้เคียกูตัวกูพุ่งไปพุ่งมากูลืมใส่ม้าบิน
มาเคลียร์เลนบนต่อเอลสุก็สลับเลนกันเนี่ยผมก็ลำบากกับการที่แบบเจอ ADC 3 ตัวอะไรครับเนี่ย มาอุ๊ย snipe แดงจังวะเฮ้ยต้นเกม <laughs>
อันติทำเอะ
มาจะเข้าไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งได้สังเกตนะกูจะหาจังหวะก่อนโอ้ยยิง2นัดโดนด้วย
ขอตังค์หน่อย
โอเค skill 2ไปก่อน
โอ้ยเหี้ย
ผมว่าน่าวอลขาดน่าจะมาหาผมอะ โอเคเทลล่างๆแตกเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคลำไปครับผมดู skill ว่าผมสวยงามมากครับผม แล้วธีม
อันติ
ดำส้มเนี่ยก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมชอบนะชอบมากๆด้วย <laughs> โอเคครับนี่คือ recall ผมเวลากลับบ้านนะครับผมเนาะก็แบบว่า
วางไปแล้ว
ตั้งท่าแล้วก็
ก็มาดิว่าไอ้สัตว์
บรรเลงเพลงไปครับผมเนาะ
เหี้ย คิดว่ากลัวเหรอวะ
ในตัวละครมันก็จะมีแบบการร้องเพลงอยู่นะ ก็แบบผมไม่ได้ใส่บันทึกเสียงก็ขออภัยด้วยนะเพราะมีเสียงในเกมกับเพื่อนในที่
กูมันอยู่ไหนวะ
NLG ผมเยอะเลย แต่สวยงามมากจริงๆพูดหลายครั้งแล้วนะ <laughs> ต้องอุดหนุนต้องอุดหนุนแต่ผมที่ไม่ได้อุดหนุนเพราะผมสุ่มแล้วมันเกลือ แต่ตอนนี้อุ้ยเอลสุมึงดักซุ่มกูว่าแล้ว
อุ้ย
เตรียมปิดเลยนะเตรียมปิดเลยนะ
มาครับมาดูพุ่มไม้ครับมันอยู่พุ่มไม้มันอยู่นั่นหายตัวอยู่ตรงนั้นนะ
โอเค
กูรู้นะอยู่ตรงนั้นนะ
ได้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 น่าวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วนะ
โอเคคุณก๊อกกำลังจะมาช่วยครับผม
ลงเลยแล้วนะลงเลยก็ได้ เจอแล้ว
จังหวะนี้เข้าไปล้วงครับผมได้สังเกตไปจังหวะนี้แล้วคุณนายบิดหรือยังยังไม่คุณนายบิดแล้วกันนะครับผมโอ้ยโดน
ไม่
snipe โคตรแรงเลยต้องกลับบ้านก่อนวะ
เจ็บนะ
<laughs> อะไรมันจะซูมนักหนาเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวมันมาทางแถวนี้ละเฮ้ยคุณนายบิดแล้วต้องหนีออกไปก่อนแล้วผมจังหวะนี้แล้วโซรีเทิร์นจังหวะนี้ขอไปดีกว่าแล้วครับผมกลับบ้าน recall กันดีกว่า
โอเคก่อนติโอเคโซรีเทิร์นแล้ว
โอเคกลับบ้านทันครับผม
น่าเสียมังกรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หมามึงตบมาให้ยตบมาตายจังหวะโอ้ย เดี๋ยวมึงมาจากไหนเฮ้ยมึงมาจากไหนฮัลโหล
ลงเลยลงเลย
เอาซะกูแตกเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้ครับราคออายะจังหวะนี้หวดซัดวัดซัดกับอนะวอลขาดจังหวะนี้แล้วยังไงต่ออีกนิดก็ไม่เข้าสามารถเข้าไปได้แต่ว่าผมก็มาช่วย
มา มาอีกไหนเหรอ
support นะผมวอลขาดก็มีขึ้นมาจังหวะนี้ก็เก็บ
ขอโทษ
kill เป็นที่เรียบร้อยครับผม
I'm sorry
โอ้โหอะไรวะตะกี้นี่งงเลย <laughs> มาจากไหนวะ เอาซะผมตายเลย
โทษ
โอเค อีกนิดครับดูคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายจังหวะนี้คนละรถลงจังหวะนี้เก็บ kill ครับผมเนาะ สวยงามมากเนี่ยพอมาควบคู่กับ Dimension Breaker ก็ skill effect ก็สวยแบบไม่แพ้กันครับผม
ไม่ได้ไม่ได้เว็บเร็วเกิน
โอเคมา แต่ตอนนี้ครับ ไปป่วนมาฟ้าผม
โอ้เวคีเร็วเกินนอกกันใจ
ยังได้ไหมน่าจะได้มั้งโอเคมาเคลียร์กลางสักนิดนึงไม่มีใครกันกลางก็ดันดีครับรอใครตรัสรู้ล่ะแล้วตอนนี้โอ้โหม้ามึงขึ้นมาจะตั้งทางป้อมหรือไงวะเนี่ยโอ้โหมึงก็ฟัดเหวี่ยงเฟียงฟัดไปจังหวะนี้โอ้โหเกินไปแล้วแอลขวาจังหวะนี้ทางของไวโตตีดาสเลเยอร์อยู่แล้วตอนนี้ต้องล้วงให้ได้ก็
อ้าวเหี้ย
เหยียบมัน
เก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยแต่ไอ้ก๊อฟครับผมโดน
ไอ้เหี้ย
โหด
shutdown ทางบนเรียบร้อยแต่ม้าครับไม่มีขึ้นแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าไปให้สุดสุดละมุนไป
โคตรแรง ชิ้นเดียวได้โหล
แต่ว่ายังเข้าไม่ได้ผมมาดันเลนล่างแล้วกันเพราะเอลสูมันดันเลนบนครับผม มึงไม่มีม้ากูรู้มึงไม่มีม้าโอเคเคลียร์กลางสักแป๊บหนึ่ง
เอาคอแม่งก็มีแค่ชิ้นเดียวกับทีมฝากเจ็บไป
โอเค มา จังหวะนี้ไอ้อีกนี่ก็โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะแม่งแผ่นนี้มันคนเนื้อไว้เนี่ย ถอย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 แต่ตอนนี้นะคอล้นจังหวะนี้ก็คงจะได้เดสมอลเล่นะเนี่ยเรียบร้อยหรือยังผมกลับบ้านก่อนดีกว่าวะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่รีคอไม่รีคอเดี๋ยวเอลสูมันมาหาผมแล้วยิง
ไปสู่นะ
snipe งานเข้านะเดี๋ยวมาหาว่าใช้โปรอีก <laughs> กลับบ้านเราดีกว่า
อย่างน้อยก็เอลสูก็เสียฟอสหรอวะ โอเค
โอเคไปเลยครับ กลาง4ตัวว่ะมันเยอะจังวะเฮ้ยมึงจะเล่นสายป้อมอะไรแต่ตอนนี้วอลขาดลงทางลีเลน่าจังหวะนี้แล้วผมแล้วขึ้นมามีไหมไม่น่าจะมีแล้วกด flicker เข้าไปพุ่งไปครึ่งหลอดแล้วผมไปแต่ว่าบอลเกงกิเข้ามาช่วยแล้วมาซาซาเกโยไปจังหวะนี้แล้วลงทันครับผมจังหวะนี้ปาถุงมือใส่ผมมาหาทำ
ไอเจมส์กลับมาชีวิตนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
วางไปก่อนอะไร
เพื่ออะไรกันเนี่ยแล้วตอนนี้ผมลำมาละม่วงแล้วโดนเทลฆ่าตายแต่บอลขาดก็แลกไปเช่นกันกับผมนะครับผม โอเคดันกลางได้ครับผม
บอกว่าไม่มี
มา
อืม
เรื่อยๆครับผม หาของเรื่อยๆแล้วแตกแจกเยอะด้วยนะ <laughs> ตาย3แล้วนะ
รับได้เลย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อันติเมทเอาข้างล่างใช่ปะน่าจะข้างล่างแล้วเรียบร้อย
เห็นหวานแล้วค่ะหรืออะไรสักอย่าง
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีว่าไอ้ว่าล่าสุดมันอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ย
เอามังกรก่อนดีกว่า แต่วอลขาดอยู่ข้างบนวะเอาไหมวะไม่น่าจะเอาอะ
กันด้วยกันด้วย
ถอยก่อนดีกว่าวะ
หาของกันด้วย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเค ไปเคลียร์เลนบนหน่อยแล้วกัน มันน่าจะเอามังกรไหมเนี่ย
มันเป็นสัตว์เลี้ยงต่อผมว่าเขาไปขี้วะ
ดูจาก ท่าทีที่มันหายตัวไปอ๋อมันเอา dark
เฮ้ย 6,000
ไบอยู่ dark ครับผม โอเค งั้นผมดันล่างแล้วกัน Infinite Slayer ตายเรียบร้อยแล้วมีใครเอามังกรไหมไม่มีผมนั้นน่าจะเอาออกมา
เดี๋ยวไปกันกลางฮะ
แต่ตรงกลางผมบอขาดไปแล้วผมจังหวะนี้อีกนิดแล้วผมมาดันกลางแล้วตอนนี้อายะเก็บ kill ของไบร์ทต่อไปที่เรียบร้อยครับผมเนาะ support ไปเรียบร้อย
กลางมีวอลค่ะ
มาช่วย support เลนล่างหน่อยละกันนะผมเทลอยู่ข้างหลังจังหวะนี้หลังป้อมครับผมเลือด low มากแต่ข้างหลังเอลสูครับผมจังหวะนี้ลงไปนะม้าครับผมถ้าจำไม่ผิดขึ้นมาหรือยังวะน่าจะยังไม่ขึ้นนะผมแต่ตอนนี้ผมเข้าไปแต่ว่าไม่โดนครับ ปาถุงมือไม่โดนเกือบแล้วมาเคลียร์กลางก่อนละกันอีกนิดอยู่คนเดียวใช่ไหมมาจังหวะนี้นาคอสเข้าไปพุ่งหาแต่ว่าครับมัน sprint หนีไปแล้วครับผมโอ้โหมันก็วิ่งไปหา
โอเคตามนี้
นึกว่าวิ่งแบบพี่ตูน แต่ว่าเพื่อนโฮชิบอกเอาให้สุดอยู่ที่ป้อมครับผมจังหวะนี้เก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยแต่เลนล่างวอลขากับเทลแอนนาฮายาเตะรวมกับเทลแอนนาก็เก็บ
ได้ ADC
kill เป็นที่เรียบร้อยไว้โตะมาจังหวะนี้ถอยเอาไว้ก่อนแล้วตอนนี้จะกด Soul Return หรือไม่กดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลำเรามาลำวงแล้วไปดูกันชงเราไปดูกันช้าครับผมตายแน่นอนนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
สักครู่ ไม่มีบัตร stamina หมดวะพี่ ผมต่อไม่ได้วะ
พลังหมดพอดีพลังเลือดหมดพอดีกลับบ้านเราดีกว่าวะ โอ้ยตรงนี้มันมีหวานครับผมถอยก่อน โอเค
อืม
สวยงามมากเอ้ยนั่นว่าแล้วไอเอลสูมันจะชอบมาเช็คหาผมนี่แหละวันนี้ไม่ได้แอมหรอกผมมาอยู่แถวบูบับแล้ว
ถูก ไหนวะ
นิดเดียวเกือบ
เอลสูอยู่ไหนอะฮิโน่
แต่ Infinite Slayer ด้านล่างครับผมไปเคลียร์หน่อยแล้วกัน
เนี่ย
โอ้มันเอา Holy Dragon ได้อ่ะโอ้ไม่นะ
ทำไมมันไม่ออกวะ
เอลสูมึงสุดยอดจริงๆเลยมันได้ดอกไม่ได้สอง buff อะดิ ผมเอาตรงนะไอยีน่า patch นี้มันก็ยังแรงเหมือนกันนะ <laughs> คือไม่โดนนะไม่โดน buff แต่ยังแรงเหมือนเดิมอะดูดิ damage ไอเรื่องของการควงเนี่ย การชาร์จพลังเนี่ยโดนไป 3,000 3,000 โคตรแรกนะ carry แบบลำบากจริงๆแต่ทางบนครับเก็บเทวนาไปได้ ผมดันล่างดีกว่าวะเฮ้ยมีหวาน แต่ผมไม่ได้เช็คหน่อยแล้วกัน
เอลสูป่า
อืมคือฟาร์มเลือด
โอเคมีคลิปอยู่ครับผมดันไปครับผม ชิวอัพร้อนมาแล้วจะได้เน้น slow หน่อยแต่ข้างบนครับเก็บไบโตเป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้
โอ้ไม่ทัน โดนอะไรวะ
มาผมจะดันล่างต่อละกันเอานาคอนผมตายแล้ว ไม่นะ ดันล่างทันปะวะ น่าจะทันแหละ
กลับบ้าน
ไม่ได้ครับผมคลิปตายแล้วเอ้ยแต่เว็บต่อไปมา
ไปกลับด้วยกัน
แต่ว่าไม่ทันแล้วครับเพราะว่ามันมาแล้วแหละ เดี๋ยวถ้า skin ของ WAVE ตัวต่อไปมาครับผมแล้วก็ถ้าคนไหนซื้อมาเนี่ยผมอาจจะ ยืม ID มารีวิวแล้วกันนะครับผมเนาะ เพราะว่าเงินผมแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค เคลียร์เลนกลางหน่อยละกัน เฮ้ยมึง warp ล่อซื้อไว้เนี่ยกูถามจริง มึง warp ล่อซื้อกันเราใส่ skill 2เข้าไปก็ผมจังหวะนี้โดนป๊อปไป skill 1เรียบร้อยเลื่อยไปคือครึ่งหลอด
เอลสูที่สเกตป่าไหน
ทางบนครับ2ตัว3ตัว
นี่มีว่าอีกพุ่มหนึ่งอ่ะพุ่มหน้าล่ะ
ผมว่าเดี๋ยวน่าจะเอา dark เลยป่ะเนี่ยน่าจะได้มั้ง
เก็บไปได้ไง พุ่มนี้
ได้แหละเพราะมันใบโตอยู่เอาซ้าย มาชาร์จพลังครับผมมาครับมาช่วย Dark Slayer หน่อยครับ เหลือหมื่นกว่าโอ้ยโดนควงอ่ะตอนนี้ไบโตมาครับผมจังหวะนี้โดนป๊บ
อืมเฮ้ยเจ็บ
skill ไป Soul Return ทันอีกโอ้โหแล้วจังหวะนี้เขาไม่รู้แล้ว flicker โยกโดนใส่ไบโตตายแต่ผมก็ต้อง
โอ้ยเชี่ยกูลงทำไมวะเนี่ย
เก็บตาม
โดนตายแล้วคุณไดบิดสวยงามมากของคุณก๊อฟโอ้โหเกิน
ได้ดาร์ก
เฮ้ยเจ็บ
แล้วได้ Dark Slayer ไปครับผม Infinite Slayer พูดผิดครับผมแต่เลนบนครับจังหวะนี้กำลังดันกับม้าพยศตกม้าตายหรือยังจังหวะนี้แล้ว
โอ้
เอ๊ะกำลังไป
โคใส่ถุงมือไปแล้วควงไป1ที่2ที่3ที่แล้วตอนนี้ใครจะถึกทนกว่ากันแล้วตอนนี้ใส่เคียวมาแล้วตอนนี้วางถุงมือไม่โดนแล้วโดนดาวกระจายของฮายาเตะก็เก็บ kill สิครับรอใครทางล่างเอลสูครับผมจังหวะนี้อยู่คนเดียวเคลียร์ creep อยู่คนเดียวตอนนี้อายักษ์อะรีเดน่าจะเข้าไปหานะครับผมแล้วเด็ก Infinite Slayer อยู่ตรงกลางพอดี
เอา เอา
เหลือแค่ตัวเดียวเอลสูอยู่ข้างล่างผมอย่าให้กลับอย่าให้กลับนะครับผม
เจไปเล่นไง ไปก็ไป
ตอนนี้เข้าไปโป๊
ไป
skill เล็กน้อยมันไดสังเกตออกไปครับผมแล้วข้างบนครับ
เอาไปเลยเหรอ
creep ดันพอดีครับผมจังหวะนี้นาคอสใส่ดันป้อมฟรีอีสปอร์ตก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมเกินไปครับผมนี่คือการรีวิว skin ของยีน่าซึ่งผมเป็นตัวประกอบมากเลยว่ะ
ขโมยดิเจมเล่น
โอเคครับผมนะก็สำหรับรีวิว skin Wave:Flame Yena ครับผมนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบมากกดไลค์กด
มีสอง
subscribe รีบกดดิ่งเติมให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again next time
วัด เขาได้ได้อย่างไร
บ๊ายบายครับผมสำหรับ skin Wave ตัวต่อไปครับผมถ้าได้นะผมจะยืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาได้ได้อย่าง
ID ของเขาแล้วก็เดี๋ยวจะมาการรีวิวนะครับ
เราได้เป็นของเราเลย
ม้าไม่ตายไง